กาญจนบุรีมหากุศล เตี่ยเอี่ยม ฉลองอายุ แปดสิบเก้า ปี ทำบุญแจกทานข้าวสารและถุงยังชีพ สองพัน ชุด มอบเงิน หนึ่งแสน เมื่อเวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่หน้าห้างกนกการ อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี มีชาวบ้านมารอต่อคิวเกือบ สองพัน คน มารอรับการแจกทานมหากุศลเนื่องในงานฉลองวันเกิดของเตี่ยเอี่ยม กนกวรการ ครบรอบอายุ แปดสิบเก้า ปี ประธานกรรมการบริษัทกนกการดีพาร์ตเมนต์สโตร์จำกัด นำโดยนายวสันต์ภูสิทธิ์กาญจนา นายกเทศมนตรีเมืองกาญจนบุรี ประธานพิธีแจกทานโดยมีนางสาวณัฐสินี กนกวรการ กรรมการผู้จัดการห้างกนกการกล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดงานครั้งนี้ พร้อมด้วยนายทัศนะพฤกษาไพศาลศิลป์ อุปนายกสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์คนที่สอง และนายทะเบียน นางสาววรรณิสา จิตตวิสุทธิกุล นายกสโมสรโรตารี่มณีการ ปีบริหาร สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้านางรสวรรณจงไมตรีพร ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดกาญจนบุรี ลูกหลานมาอวยพรยินดีขอพร และร่วมกันแจกทานมหากุศล แจกข้าวสารขนาดถุงละ ห้า กิโลกรัม จำนวน สองพัน ถุง ถุงยังชีพอีก สองพัน ชุด มีน้ำมันพืช น้ำตาล น้ำปลา ซีอิ๊ว ปลากระป๋อง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ทางด้านนางสาวณัฐสินี กนกวรการ กรรมการผู้จัดการห้างกนกการเปิดเผยว่าสวัสดีค่ะ น้องบีนะคะ จากห้างกนกการค่ะ ความรู้สึกวันนี้ก็ยินดี ยินดีดีใจมากค่ะ ทุกอย่างแบบเป็นใจมาก ฟ้าฝนเป็นใจ อากาศเย็น แดดไม่ออก แล้วก็วันนี้คนมาเยอะมากๆค่ะ รู้สึกดีใจมาก ความตั้งใจของคุณเตี่ยก็วันนี้นะคะ เป็นวันที่ห้างกนกการอยากจะตอบแทนคุณลูกค้าทุกๆคน ที่ให้การสนับสนุนอุปการะห้างกนกการด้วยดีเสมอมาค่ะ แล้วก็เป็นการช่วยลดค่าใช้จ่ายค่าครองชีพให้กับลูกค้าของกนกการทุกท่านด้วยค่ะ ปีนี้เป็นปีเท่าไหร่อันนี้แอบจำไม่ได้เลยว่าตั้งแต่จำความได้ก็คือมีการแจกข้าวสารมาตลอดเลยค่ะ แล้วเราจะทำเรื่อยๆไปตราบใดที่ทุกคนยังรักกนกการอยู่ ก็ฝากถึงแฟนคลับของกนกการทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องจังหวัดกาญจนบุรีหรือพี่น้องจากจังหวัดใกล้เคียง ก็ขอขอบพระคุณทุกการสนับสนุนที่ดีเสมอมาค่ะ และกนกการก็จะอยู่คู่บ้านคู่เมืองกับพี่น้องชาวกาญจนบุรีและจังหวัดใกล้เคียงตลอดไปค่ะ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับห้างกนกการเป็นห้างของคนเมืองกาญโดยแท้จริงเปิดให้บริการมากว่า สามสิบ ปีแล้ว มีการจัดกิจกรรมสรุปเหล่ากาชาดและหน่วยงานทุกองค์กร ในจังหวัดกาญจนบุรี ในงานวันเกิดเตี่ยเอี่ยม ได้มอบเงิน หนึ่งแสน บาทให้กับโรงพยาบาลพหลพลพยาเสนา และกิจกรรมวิ่งการกุศลอีกด้วย
ไง
สวัสดีค่ะ น้องบีนะคะ จากห้างกนกการค่ะ
ครับรู้สึกยังไงบ้างวันนี้
ค่ะมาเลย ความรู้สึกวันนี้อะคะก็ยินดียินดีดีใจมากค่ะ ทุกอย่างแบบเป็นใจมากฟ้าฝนเป็นใจอากาศเย็นแดดไม่ออก แล้วก็วันนี้คนมาเยอะมากๆค่ะ
ความ
รู้สึกดีใจมาก
ความตั้งใจของเตียเป็นยังไงบ้างที่ผ่านมา
ความตั้งใจของคุณเตี่ยก็วันนี้นะคะ เป็นวันที่กนกการอยากจะตอบแทนคุณลูกค้าทุกทุกคนที่ให้การสนับสนุนอุปการะกนกการด้วยดีเสมอมาค่ะ แล้วก็เป็นการช่วยลดค่าใช้จ่ายค่าครองชีพให้กับลูกค้าของกนกการทุกท่านด้วยค่ะ
อ่าเข้าแถวครับใจเย็นๆนะใจเย็นครับประตูหลังใจเย็นครับข้างหน้าแจกทีละแปดสิบแปดสิบแล้วนะฮะ
แล้วปีนี้เราทำเป็นปีที่เท่าไหร่ละ
โห
อ่า
ปีนี้เป็นปีเท่าไหร่
มาครับมานะ
อันนี้แอบจำไม่ได้เลยว่าตั้งแต่จำความได้ก็คือ
มาได้เลยครับอีกสี่สิบนะสี่สิบนะครับ
ปีแล้ว
มีการแจกข้าวสารมาตลอดเลยค่ะ
ปล่อยรอบละสี่สิบครับไม่ต้องกลัวครับเรามีคนแจก
แล้วเราจะทำเรื่อยๆไป
จาก็จะทำเรื่อยๆไปค่ะ
เยอะนะเรามีคนแจกเยอะนะครับ
ตราบใดที่ทุกคนยังรักกนกการอยู่
อ่าเรามีเจ้าที่เรารองรับไว้มากมายเลยนะฮะ
มีอะไรฝากถึงแฟนคลับกนกการครับ
ขอขอบคุณนะครับที่ความร่วมมือนะฮะขอขอบคุณทุกท่านที่ความร่วมมือ
ก็ ฝากถึงแฟนคลับของกนกการทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องจังหวัดกาญจนบุรี
นะครับ
หรือพี่น้องจากจังหวัดใกล้เคียงก็
เวลาเจอกล้องก็ยิ้มให้กล้องได้นะครับ
ขอขอบพระคุณทุกการสนับสนุนที่ดีเสมอมาค่ะ และกนกการก็จะอยู่คู่บ้านคู่เมืองกับ
เอาเป็นไงพี่แบงค์เป็นไงครับพี่แบงค์
พี่น้องชาวกาญจนบุรีและจังหวัดใกล้เคียงตลอดไปค่ะ
ได้อยู่ครับได้อยู่นะ
เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ
อ่านับนะนับนะ
ขอบคุณนะคะ
เราจะซ้ายขวาครับซ้าย